เกิดเหตุเพลิงไหม้รถบรรทุกพ่วง 18 ล้อ บริเวณหน้าด่านเก็บเงินบางแก้ว มุ่งหน้าพระราม 2 ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองบางแก้ว และองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่รวม 4 คัน เข้าระงับเหตุ จุดเกิดเหตุพบไฟลุกไหม้บริเวณห้องโดยสารและถังก๊าซ NGV ขนาดใหญ่ 8 ถัง ที่ติดตั้งอยู่หลังห้องโดยสาร โดยเกิดการรั่วไหลของก๊าซ NGV ทำให้เปลวไฟลุกลามอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรบางช่องทางและใช้เวลากว่า 30 นาที จึงควบคุมเพลิงไว้ได้ รถเสียหายทั้งคัน นายนาวินสุวรรณศรีอายุ 49 ปีคนขับรถ เล่าว่าขณะจอดพักได้เสียบพัดลม 24 โวลต์ที่ช่องจุดบุหรี่ ไม่นานเกิดไฟลุกไหม้บริเวณดังกล่าว พยายามดับไฟแต่ไม่สำเร็จ จึงหนีออกจากรถและแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยแต่ก็ไม่ทันการ
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088-309-6600 Line @DBM6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99